จะเปิดเทอมแล้วอาจารย์อาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะเลือกใช้เครื่องมืออะไรดีระหว่าง Microsoft Teams กับ Mango Canvas วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีเลือกให้ฟัง แล้วคำตอบอาจจะไม่เหมือนที่คิดนะครับ ผมอยากจะพูดถึงตัว Microsoft Teams ก่อนนะครับ ถ้าเราไปดูใน Wikipedia เราจะเห็นคำจำกัดความว่า Microsoft Teams เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มการสื่อสารองค์กรครับ นั่นก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ใช้ในการสร้างห้องในการแชทพูดคุยนะครับ สามารถที่จะฝากไฟล์ได้ สามารถที่จะสร้าง online meeting เพื่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพในองค์กร ทีนี้ความสามารถในเรื่องของการทำ Classroom หรือ LMS เนี่ย Microsoft เพิ่มขึ้นมาในภายหลังเป็นลักษณะของ Add-on คือความสามารถเสริม เนื่องจาก Microsoft Teams ถูกเอาไปใช้ในสถานศึกษาค่อนข้างมากนะครับ ฉะนั้น Microsoft Teams เนี่ยจริงๆ คือซอฟต์แวร์เพื่อการสื่อสารองค์กร โดยมี LMS เหมือนเป็นของแถมพ่วงติดมาด้วย ทีนี้ถ้าเราไปดูตัว Canvas นะครับหรือ Mango Canvas เนี่ยก็จะกลับกันครับ ก็คือถูกตัว Mango Canvas เนี่ยถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อเป็น LMS นะครับเป็นหลัก ถามว่า Mango Canvas สามารถที่จะทำการสื่อสารได้ไหม มีแชทให้ใช้เหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นความสามารถที่ไม่ได้โดดเด่นมากนัก ดังนั้นถ้าเราดู 2 แพลตฟอร์มนี้ แล้วถ้าตั้งคำถามว่าเลือกใช้ตัวไหนดี ผมคิดว่าอาจจะเป็นมุมมองที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะครับ เหมือนกับว่าสมมติเราจะตั้งบริษัทสักบริษัทหนึ่ง เราจะเลือกจ้าง Project Manager ที่บังเอิญทำ Marketing ได้นิดหน่อย หรือเราจะจ้างคนที่ทำ Marketing แล้วบังเอิญเป็น Project Manager ได้นิดหน่อยด้วย จริงๆ ถ้าให้ดีนะครับ ถ้าเรามีทางเลือกเนี่ยเราก็ควรที่จะมีทั้งสองคนใช่ไหมครับ ลักษณะคล้ายๆกันเลยครับกับ Microsoft Teams กับ Canvas มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีทั้ง2แพลตฟอร์มให้เลือกใช้ ผมคิดว่าในมุมมองของ TLIC นะครับ ถ้าเป็น LMS ก็ให้ใช้ตัว Canvas Mango Canvas ของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการสื่อสารนะครับ ก็ให้ใช้ Microsoft Teams ซึ่งในการเรียนการสอนในปัจจุบันผมคิดว่าทั้งสองส่วนเนี่ยสำคัญ ดังนั้น Solution นะครับผมคิดว่าเราใช้ซอฟต์แวร์ทั้งคู่ครับ โดยใช้ความสามารถที่โดดเด่นของแต่ละแพลตฟอร์มให้เป็นประโยชน์นั่นเอง อาจารย์ที่ใช้ Microsoft Teams อยู่แล้วนะครับอาจจะสงสัยนะครับที่ผมบอกว่า Mango Canvas ทำอะไรได้เยอะนะครับในความสามารถด้าน LMS เนี่ยหมายถึงอะไรบ้างนะผมก็จริงๆต้องบอกว่ารายละเอียดมีเยอะมากนะครับแต่ถ้าให้ผมสรุปเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ด้านด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือเป็นความสามารถที่ Microsoft Teams ทำได้อยู่แล้วแต่ Mango Canvas ยกเพดานนะครับให้ทำอะไรได้มากขึ้นอีกเยอะนะยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการทำงานกลุ่มครับ Microsoft Teams สามารถที่จะสร้างกลุ่มนักศึกษาใน assignment ได้ก็จริง แต่ใน Mango Canvas นะครับอาจารย์สามารถสร้างกลุ่มไว้ล่วงหน้านะครับในระดับกระบวนวิชาได้นะสามารถสร้างกลุ่มได้หลายกลุ่มด้วยนะครับ เช่น สมมติเป็นกลุ่มปฏิบัติการนะมีชุดหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มโครงงานอีกชุดหนึ่ง เวลาสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้ว อาจารย์สามารถที่จะเปิดให้นักศึกษาสมัครเข้ากลุ่มเองนะหมายถึงว่าจัดกลุ่มกันเองได้เลือกได้ว่าอยากจะอยู่กลุ่มไหน หรืออาจารย์จะ assign ให้หรือให้ระบบ auto assign สามารถที่จะทำได้ เวลาอาจารย์ให้คะแนนนะครับ อาจารย์ก็สามารถให้คะแนนเป็นรายกลุ่ม หรือเลือกที่จะให้คะแนนเป็น รายคนในกลุ่มก็ได้ ความสามารถอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือตัว conditional นะครับก็คือ เนื้อหาบางส่วนเนี่ยอาจารย์อาจจะเรียงลำดับไว้นะครับว่าต้องทำอะไรก่อนนะให้ต้องทำ quiz ตรงนี้ให้เสร็จก่อนให้ผ่านก่อน แล้วถึงจะเห็นเนื้อหาในส่วนต่อไป ตรงนี้เป็นความสามารถที่ Mango Canvas มีให้ ในมิติที่2นะครับก็คือ Mango Canvas เนี่ยมีความสามารถที่ทำให้อาจารย์สามารถจัดการเรียนรู้รูปแบบใหม่ๆได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดอันหนึ่งก็คือเรื่องของ peer review ครับ ก็การประเมินนะครับในปัจจุบันเนี่ยนอกจากอาจารย์เป็นผู้ประเมินเด็กแล้วเราอาจจะอยากให้เด็กเนี่ย ประเมินกันเองนะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ด้วยนะคือการไปประเมินคนอื่นได้เนี่ยตัวเองก็ต้องรู้นะครับว่าประเมินอย่างไร ใน Mango Canvas ใน Activity ที่มีถ้ามีการส่งงานเข้ามานะครับอาจารย์อยากให้มีการทำ peer review อาจารย์แค่ ติ๊กถูกแค่อันเดียวนะครับแล้วบอกว่านักศึกษา1คนจะต้องรีวิวเพื่อนกี่งาน นะก็เป็นสิ่งใหม่นะครับที่ทำให้สามารถที่จะเกิดขึ้นในชั้นเรียนได้ อย่างที่ 3 สุดท้ายคือเรื่องของการประเมินครับ ใน Mango Canvas มีความสามารถในเรื่องนี้ค่อนข้างสูงมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาอาจารย์ทำ quiz นะครับรูปแบบของ quiz ใน Mango Canvas มีเป็น 10 10 แบบให้อาจารย์เลือกใช้ ไม่ได้จำกัดแค่ multiple choice หรือเติมคำเท่านั้น นอกจากนั้นนะครับอาจารย์ยังสามารถที่จะทำ rubric ได้ในระดับกระบวนวิชานะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติอาจารย์อยากจะทำ OBE อาจารย์สามารถที่จะกำหนด CLO นะครับของวิชาไว้ได้เลย แล้วกิจกรรมทุกอย่างที่มีการให้คะแนนนะครับ อาจารย์สามารถทำ alignment กับ CLO นั้นได้ แล้วระบบจะสรุปผลเป็นรายคนให้ด้วยนะครับว่า สุดท้ายแล้วเด็กแต่ละคนบรรลุนะครับตัว CLO นั้นหรือไม่ สามารถที่จะทำตัว Mastery Pathway ได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติอาจารย์มีข้อสอบ midterm อะไรเงี้ยเนาะ เด็กที่ได้คะแนนต่ำอาจารย์สามารถที่จะบอกได้ว่าเด็กกลุ่มนี้ควรที่จะต้องไปดูเนื้อหาเสริมอะไรบ้าง แยกกับเด็กกลุ่มที่ได้คะแนนดีนะครับกลุ่มที่คะแนนดีอาจารย์อาจจะมีโมดูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อหาความรู้เพิ่มให้กับเขา เป็นการ customize นะครับเนื้อหาให้กับเด็กแยกตาม performance ของเขา โอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นนะครับว่าในฝั่งของ LMS Mango Canvas ให้อะไรเพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่ได้บ้างครับ ถ้าจะให้สรุปเอาแบบจริงๆเลยนะครับว่าใช้อะไรดีนะครับก็ใช้ Microsoft Teams อย่างเดียวได้ไหม ผมก็คิดว่าก็อาจจะใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์มีความต้องการความสามารถได้ LMS ในระดับเพียงพื้นฐานนะครับ ก็คือมีที่ให้ฝากไฟล์ได้ มีที่ให้เด็กเข้ามาส่งงานซะหน่อย นะแล้วก็อาจจะอยากใช้แพลตฟอร์มเดียวนะครับที่จบในตัวแอปเดียว ก็ Microsoft Teams ก็อาจจะเป็นทางเลือกนะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็จะเสียโอกาสนะครับในการใช้ ความสามารถนะครับในด้าน LMS นะครับที่สูงขึ้นที่มีในตัว Mango Canvas บางท่านก็ใช้ Mango Canvas อยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ใช้ Microsoft Teams ผมก็อาจจะบอกว่าก็ได้เหมือนกันนะครับอาจารย์อาจจะสื่อสารกับนักศึกษาผ่านทาง LINE หรือผ่านทางช่องแชทอื่นๆนะครับ ก็อาจารย์ก็จะเสียโอกาสนะครับนิดนึง เพราะว่า Microsoft Teams เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มในการสื่อสารที่จริงๆพิสูจน์แล้วนะครับว่าได้ผลดีมากนะครับนักศึกษาเนี่ยรับรู้นะครับว่าเวลาจะติดต่อสื่อสารกับอาจารย์ด้านการเรียนการสอนเนี่ยสามารถทักผ่านตัว Microsoft Teams ได้ ฉะนั้น Microsoft Teams ก็จะค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับ เวลาพูดคุยกับเด็กสามารถสร้างเป็นห้องเป็นกลุ่มได้ สามารถฝากไฟล์ได้ สามารถที่จะสร้าง Microsoft Teams Meeting ได้อย่างง่ายดาย ฉะนั้นผมคิดว่าเป็นแพลตฟอร์มด้านการสื่อสารที่อาจารย์ไม่น่าจะพลาดโอกาสนะครับ ทดลองใช้ดู